โอกาสที่ไทยเราจะเป็นศูนย์กลางด้านปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ของภูมิภาคไม่ไกลเกินความเป็นจริงแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนื้อหอมมาก บรรดาบริษัทเทคโนโลยีแห่เข้ามาลงทุนอย่างต่อเนื่อง สาเหตุเป็นเพราะอะไร MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ ยี่สิบเก้า มกราคม หกแปด ต้อนรับวันตรุษจีนด้วยข่าวดีๆครับ จากทางเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ คุณนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์ที่บอกว่าผลการประชุมของบอร์ด บี โอ ไอ ได้อนุมัติส่งเสริมการลงทุน สาม โครงการสำคัญ มูลค่าลงทุนรวมกันนะครับ มากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ประกอบไปด้วยกิจการโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลขนาดใหญ่ สอง โครงการ ก็คือโครงการ Data Hosting ของบริษัทในเครือ TikTok ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มวิดีโอคอนเทนต์ยอดนิยม โดยจะลงทุนติดตั้งเซิร์ฟเวอร์และอุปกรณ์ต่างๆใน Data Center ที่มีประสิทธิภาพสูงครับ เพื่อใช้ในการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการและฉะเชิงเทรา มูลค่าลงทุนรวม หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และกิจการ เอ ไอ Cloud Service ของบริษัทสยาม เอ ไอ Corporation จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทไทยรายแรกที่ได้รับเลือกให้เป็น NVIDIA Cloud Partner จะตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีและปทุมธานี มูลค่าลงทุนรวม สามพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท นอกจากนี้ครับก็ยังได้อนุมัติโครงการลงทุนผลิตโพแทสเซียมคลอไรด์ซึ่งใช้เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตปุ๋ยของบริษัทเอเชียแปซิฟิกโพแทสคอร์ปอเรชั่นจำกัด จะตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี มูลค่าลงทุนรวม สี่หมื่นสี่ร้อย ล้านบาทครับ ทางเลขาธิการ บี โอ ไอ บอกต่อนะครับ ว่าในปี หกเจ็ด ที่ผ่านมา ประเทศไทยได้รับการลงทุนในอุตสาหกรรมดิจิทัลจำนวนมาก โดยเฉพาะในกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ อย่าง Data Center และ Cloud Service โดยบริษัทชั้นนำจากทั้งสหรัฐ จีน ฮ่องกง ญี่ปุ่น อินเดีย ออสเตรเลีย และไทย รวมถึง สิบหก โครงการ เงินลงทุนรวมมากกว่า สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท ถือเป็นอุตสาหกรรมที่ลงทุนสูงเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ สำหรับในปีนี้ บี โอ ไอ ก็คาดการเอาไว้ ว่าจะมีบริษัทชั้นนำระดับโลก ตัดสินใจเข้ามาลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับความต้องการในการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลที่เพิ่มสูงขึ้นทั้งในไทยและภูมิภาคอาเซียนครับ โดยเฉพาะจากการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ เอ ไอ รวมทั้งการจัดเก็บและประมวลผล Big Data การลงทุนของทั้งสองโครงการนี้จึงเป็นอีกก้าวสำคัญในการพัฒนาประเทศไทย สู่การเป็นดิจิทัลฮับของภูมิภาคนะครับ นี่แหละครับ ข่าวใหญ่ข่าวดีต้อนรับวันตรุษจีนเลยนะครับ